พลเอก ดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรีไปติดตามการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นระยะ ยี่สิบ ปี ซึ่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ดำเนินงานด้านการพัฒนาท้องถิ่นตามบทบาทภารกิจของมหาวิทยาลัยในพื้นที่บริการ ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอน จำนวน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า โครงการ พร้อมกันนี้ได้รับฟังบรรยายสรุปจากคณบดีคณะต่างๆเกี่ยวกับการบริหารจัดการภายในคณะเพื่อร่วมยกระดับคุณภาพมหาวิทยาลัย และรับฟังการนำเสนอผลงานนักศึกษาที่ได้ใช้กระบวนการวิศวกรสังคมเพื่อพัฒนา Soft Skill จากการลงพื้นที่ชุมชน พร้อมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับกลุ่มผู้นำนักศึกษา จากนั้นลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาท้องถิ่นที่มหาวิทยาลัยดำเนินการ ณ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ อาทิ การส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์บนพื้นฐานทุนชุมชน การพัฒนาจังหวัดแม่ฮ่องสอนให้เป็นเมืองแห่งช็อกโกแลต การอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อยกระดับเศรษฐกิจฐานรากภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การแก้ปัญหามลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า และระบบพลังงานทางเลือกด้านการเกษตรดิจิทัลขนาดเล็กต้นทุนต่ำในโรงเรียนขยายโอกาสและชุมชน